ค่ะวันนี้เราจะพิสูจน์ว่าหิมะที่ตกลงมานะคะ สะอาดไหมเราสามารถกินได้ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปทำภารกิจพิสูจน์กันเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปตักหิมะมาใส่แก้วมาแล้วปล่อยให้มันละลายนะคะ แล้วเราจะดูว่ามันมีขุ่นมีฝุ่นอะไรอยู่ไหมค่ะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะหิมะตกมาหลายวันแล้วนะคะ หลังหลังบ้านก็จะแบบขาวไปหมดเลยแล้วก็หนามากนะคะ เราจะมาเลือกหิมะที่มันแบบฝั่งนี้นะคะ แบบว่าที่มันขาวโพลนไปหมดเลย ไปค่ะ ค่ะก็เป็นหิมะนะคะ ข้างนอกก็จะขาวโพลนไปหมดค่ะ หิมะที่ไปตักมาใส่แก้วไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่าเวลามันละลายแล้วเนี่ย น้ำที่เหลือมันจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ยุบลงไปหน่อยนึงแล้วค่ะ หลังจากหิมะละลายแล้วนะคะ เรามาดูน้ำกันว่ามันสะอาดไหม เท่าที่ดูนะคะ ก็น้ำก็ใสแจ๋วเลยนะคะ ก็ไม่มี ไม่มีขุ่น ไม่มีตะกอนน้ำใสดูสะอาดค่ะ